การมีสระเนี่ยทำเงินมากกว่าทำนาครับ เพราะว่าในสระเราไม่ต้องทำงานมากขุดสระเสร็จแล้วมันจบเลย เลี้ยงปลาเอาปลาไปปล่อยเนี่ยลืมให้อาหารมันเป็นอาทิตย์มันไม่ตายนะครับ มันยังอยู่ ถ้าเราสร้างระบบสระให้ดี มีฟางกองไว้ขอบสระ มีขอบสระที่ไม่ชัน ปลามันหากินเองได้ ระบบนิเวศทางน้ำมันจัดการตัวมันเองได้ ฉะนั้นอาจจะไม่ให้อาหารเลย แต่เราก็มีรายได้จากมันได้ ขอบสระก็เป็นผลหมากรากไม้ไป อันเนี้ยการมีสระจึงทำเงินมากกว่าทำนา เพราะทำนาเนี่ยราคามันขึ้นลงเสมอ แต่ว่าราคาของปลาไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงบ่อยนะครับ มันนิ่งกว่าข้าวเยอะเลย ฉะนั้นการมีสระทำให้เรามีปลา มีกุ้ง มีหอย แล้วก็ที่สำคัญคือมีน้ำครับ น้ำคือความมั่นคงสูงสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สมัยก่อนเราอาจจะไม่คิดถึงเรื่องน้ำเท่าไหร่ แต่วันนี้เป็นต้นไปน้ำจะเป็นสิ่งที่คนแย่งกันมากที่สุด เพราะอะไร เพราะระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว น้ำมันน้อยลงครับ เพราะไม่มีป่า เพราะคนใช้ยาฆ่าหญ้ามากขึ้น ฝนตกลงมาน้ำไม่มีโอกาสซึมลงใต้ดิน มันรีบไหลลงทะเล ลงแม่น้ำและลงทะเล แล้วก็ทำให้น้ำใต้ดินลึกลงไป ฉะนั้นเราจะขาดแคลนน้ำอย่างยิ่ง การแย่งชิงน้ำจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งของการแย่งชิงน้ำก็คือภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมต้องการน้ำมากกว่าเกษตรกรในอนาคต ฉะนั้นรัฐบาลพยายามที่จะโยนหินถามทางมาหลายปีแล้วว่าจะเก็บภาษีน้ำ ซึ่งผมเห็นว่าน่าจะอีกไม่หลายปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเผชิญกับภาษีน้ำ ใครที่ใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองจากฝายจากอะไรต่างๆ อาจจะต้องจ่ายภาษีน้ำ เพราะอะไร เพราะมันเป็นการแย่งชิงน้ำกันระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาคเกษตร แต่ภาคเกษตรมักจะไม่มีเสียงเสมอ ภาคอุตสาหกรรมจะมีเสียงดังเสมอแม้เขาจะน้อยกว่าก็ตาม เพราะเขามีเงิน มีเงินแล้วก็มีนักการเมืองทั้งประเทศเป็นพนักงานของเขา ฉะนั้นนักการเมืองจะต้องออกนโยบายมาเพื่อส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมมากกว่าเกษตรกรรมเสมอ ฉะนั้นเราจะขาดแคลนน้ำ เราจะมีปัญหาเรื่องน้ำมากขึ้น ถ้าไม่มีน้ำเป็นของตัวเอง ถ้าเราต้องจ่ายภาษีน้ำแพงขึ้นเนี่ย เกษตรกรรมเป็นสิ่งที่จะอยู่ได้ยากมาก เพราะขนาดไม่ได้จ่ายภาษีน้ำเนี่ย เรายังอยู่ลำบากอยู่แล้ว ฉะนั้นการขุดสระหรือการมีน้ำเป็นของตัวเองจึงเป็นสิ่งที่